เขมรแห่ตาสว่าง วีรบุรุษหรือหมากเบี้ย แฉเบื้องหลังกัมพูชาแห่รับ สิบแปด ทหารกลับบ้าน ปั่นข่าวชัยชนะทางการทูต กลบเกลื่อนความยับเยินชายแดน เสียทั้งดินแดน เสียทั้งกำลังพล จนต้องใช้ชาตินิยมเยียวยาใจ โดยก็กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในฝั่งเขมรหลังจากในเมื่อวานนี้เองนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ฝ่ายไทยได้ดำเนินการส่งตัวทหารกัมพูชาจำนวน สิบแปด นาย ซึ่งอยู่ในการควบคุมของฝ่ายไทยกลับสู่ฝ่ายกัมพูชาที่ด่านพรมแดนบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรี และพอหลังรถบัสเคลื่อนตัวข้ามแดนพร้อมกับทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ได้รับอิสรภาพ แต่นี่ไม่ใช่เพียงการส่งตัวเชลยศึกธรรมดา เพราะมันคือโรงละครระดับชาติ เพราะเขมรเล่นใหญ่จัดเต็ม เสียงชัยโยโห่ร้องดังระงม พบมีชาวบ้านและเด็กนักเรียนนับพัน ถูกเกณฑ์มาคุกเข่ากราบรับวีรบุรุษบนเส้นทางสู่มาตุภูมิ สื่อรัฐบาลโหมประโคมข่าวชัยชนะทางการทูต ดุจการกอบกู้เอกราช แต่เบื้องหลังดอกไม้และรอยยิ้มที่จัดฉากขึ้นมา คือความจริงที่ขมขื่นจนรัฐบาลฮุนมาเนตไม่กล้าให้ประชาชนสบตา เพราะในขณะที่กัมพูชาได้ทหารคืน สิบแปด คน แต่พิกัดภูมิศาสตร์ชายแดนกลับบ่งบอกว่าไทยได้ดินแดนคืนไปแบบเบ็ดเสร็จ นี่คือกลยุทธ์ย้อมแมวชัยชนะ เพื่อปิดบังความพ่ายแพ้ทางทหารที่พังพินาศยับเยินที่สุดในรอบทศวรรษ แสนยานุภาพที่เหนือกว่าของไทย ได้สถาปนาแนวเขตใหม่บนพื้นที่ยุทธศาสตร์ไปแล้ว ในขณะที่พนมเปญทำได้เพียงใช้ชาตินิยมเป็นเครื่องมือเยียวยาบาดแผลทางใจ ให้ประชาชนที่ยังไม่ตาสว่าง แต่ละครฉากนี้มีราคาแพง และราคาที่ต้องจ่ายคือชีวิตที่ถูกลืม โดยเรื่องนี้เองก็ได้ถูกเปิดโปงจากเพจดังคัดข่าวได้เผยอย่างน่าสนใจว่า นี่คือวีรบุรุษจริงๆ หรือแค่หมากเบี้ยในกระดานสร้างภาพเพื่อรอดตายของรัฐบาลฮุนมาเนต ในวันที่พนมเปญหอมฟุ้งด้วยกลิ่นดอกไม้ แต่ที่ชายแดนกลับเหม็นคาวเลือดและกลิ่นดินปืนที่รัฐบาลพยายามกลบให้มิด สื่อรัฐบาลกัมพูชาอย่างเขมรไทมส์และ Fresh News ประโคมข่าวราวกับนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือสยาม แต่ถ้าคุณเปิดตาดูความจริงในสนามรบคุณจะพบกับคำว่ายับเยิน การปะทะที่เนินเขายุทธศาสตร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมและธันวาคมที่ผ่านมา กองทัพไทยแสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพที่เหนือกว่าคนละชั้น เครื่องบิน เอฟ สิบหก และปืนใหญ่ระยะไกลของไทยถล่มแนวหน้ากัมพูชาจนถอยร่นไม่เป็นขบวน ไทยไม่ได้แค่ผลักดัน แต่ไทยสถาปนาแนวเขตใหม่บนพื้นที่ยุทธศาสตร์เบ็ดเสร็จไปแล้ว แล้วทำไมต้องจัดฉากรับ สิบแปด นายนี้ให้ใหญ่โต คำตอบง่ายๆ คือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการเสียแผ่นดินครั้งใหญ่ เพจคัดข่าวระบุชัดเจนว่าการปล่อยตัวครั้งนี้คือความเมตตาหรือกู๊ดวิลของฝ่ายไทย ตามอนุสัญญาเจนีวา ไม่ใช่การพ่ายแพ้ทางการทูตของไทย อย่างที่พนมเปญปั้นข่าว พูดง่ายๆ คือกัมพูชาได้คนคืนเพียง สิบแปด คน แต่ไทยได้พื้นที่คืนทั้งหมด ในขณะที่สื่อในเครือตระกูลฮุนฉายภาพดอกไม้และการสวมกอด สื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์สและอัลจาซีรากลับรายงานความจริงที่ตรงกันข้าม กัมพูชาสูญเสียยับเยินทั้งกำลังพลและโครงสร้างพื้นฐาน ที่น่าจกใจไปกว่านั้นคือมีชาวบ้านชาวกัมพูชาต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยสงครามถึง ห้าแสน คน คนครึ่งล้านต้องทิ้งบ้านเรือน ทิ้งนา และจนถึงป่านนี้ หลายส่วนยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับเข้าพื้นที่เดิม เพราะอะไร เพราะพื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นเขตควบคุมของทหารไทยไปหมดแล้วครับ นี่คือบาดแผลที่ดอกไม้ในพนมเปญไม่มีวันปิดได้มิด รัฐบาลต้องใช้พลังชาตินิยมแบบปลอมๆ มาเป็นเกราะป้องกันเสียงด่าเรื่องเสียแผ่นดิน และเพื่อกลบเกลื่อนรอยร้าวในกองทัพ ที่ทหารระดับล่างเริ่มไม่พอใจ เพราะพวกเขาคือคนที่ออกไปตายจริงๆ ในขณะที่นายพลสั่งการอยู่ในห้องแอร์ แต่สิ่งที่โหดร้ายที่สุดและ dark ที่สุดในสงครามครั้งนี้คือสิ่งที่เพจคัดข่าวเรียกว่า ทุ่งสังหาร สองพันยี่สิบห้า ครับ เมื่อความตายจริงปะทะภาพปลอมจากรัฐ ชนวนเหตุเริ่มต้นเมื่อพันพนานักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา ปล่อยภาพร่างไร้วิญญาณของทหารกัมพูชาจำนวนมากที่นอนตายเกลื่อนในชุดสนามตามแนวชายแดน รัฐบาลตอบโต้ยังไงรู้ไหมครับ Fresh News ออกมายืนยันหน้าตายว่า นั่นคือภาพ เอ ไอ เป็นข่าวปลอมที่สร้างขึ้นเพื่อบ่อนทำลายกำลังใจกองทัพ แต่ขอโทษเถอะครับ ในกลุ่มลับ Telegram และ Facebook ของครอบครัวทหาร กลับเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นและคำถามที่แทงใจดำว่า ถ้าลูกฉันยังอยู่ทำไมเขาถึงไม่โทรกลับบ้าน เอ ไอ สร้างภาพได้จริงครับ แต่ เอ ไอ สร้างน้ำตาของแม่ที่เสียลูกไปพร้อมกันทั้งกองร้อยไม่ได้ กลุ่ม The Missing สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นแหล่งรวมความจริงที่ถูกกดไว้ใต้ดิน มีการยืนยันตัวตนทหารที่หายไปแล้วหลายสิบราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพียงทหารเกณฑ์อายุน้อยที่ถูกส่งไปเป็นโล่มนุษย์เท่านั้น รายงานจากอาสากู้ภัยฝั่งไทยที่ชายแดนจันทบุรีและตราด ให้ข้อมูลที่น่าขนลุกว่า หลังสิ้นเสียงปืน พวกเขาเห็นฝูงแร้นและอีกาวนเวียนอยู่เหนือป่าลึกพิกัดปะทะ กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากพื้นที่ที่กัมพูชาไม่ยอมเข้าไปเก็บกู้ศพ มีข่าวลือหนาหูในติ๊กต็อกว่า รัฐบาลเลือกที่จะปล่อยให้ศพหายไปกับป่า เพื่อควบคุมตัวเลขความสูญเสียไม่ให้คนในชาติลุกฮือ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าข้อมูลข่าวสารในเวลานี้ต้องอ่านแบบสแกนหลายชั้น เพราะรัฐบาลเลือกใช้ภาพวีรบุรุษ สิบแปด นายมาปิดปากคนหายอีกหลายร้อยที่ไม่มีชื่อในพิธี และไม่มีศพกลับบ้าน กัมพูชาอาจควบคุมสื่อได้ แต่พวกเขาไม่มีวันควบคุมความจริงในหัวใจของครอบครัวผู้สูญเสียได้ตลอดไป เมื่อฝุ่นจากงานฉลองจางลง และความจริงเรื่องเสียพื้นที่พิพาทพุ่งทะลุเพดานการปิดปาก เมื่อนั้นระเบิดเวลาที่ชื่อว่าความจริง จะทำงาน และสันติภาพจอมปลอมที่สร้างบนหยดน้ำตาของแม่ทหาร จะพังทลายลงเร็วกว่าที่ใครคิด